จริงครับ โดยทั่วไปครับต้อกระจกมักพบในผู้สูงอายุครับ ซึ่งเป็นความเสื่อมของเลนส์ตาตามอายุ แต่เราก็สามารถพบต้อกระจกที่มีสาเหตุจากสาเหตุอื่น ๆ ได้ครับ และสาเหตุที่สำคัญอันหนึ่งของต้อกระจกก็คือ คนที่ได้รับการใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ครับ โดยยากลุ่มสเตียรอยด์เป็นยาที่มักใช้ในการรักษาโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน และทางตาครับอาจจะมีการใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์เพื่อรักษาอาการคันเคืองตาหรือภูมิแพ้รอบๆดวงตาของเยื่อบุตาได้ครับ ผู้ที่ได้รับยาสเตียรอยด์เป็นเวลานาน โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นยาหยอดครับอาจจะกระตุ้นให้เกิดโรคต้อกระจกได้ในภายหลังครับ นอกจากกลุ่มสเตียรอยด์นะครับที่ได้รับการหยอดยาแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นยากลุ่มสเตียรอยด์ที่ใช้ช่องทางอื่น ๆด้วย ซึ่งอาจจะมีสาเหตุทำให้เป็นต้อกระจกได้ไม่ว่าจะเป็นรูปของการใช้เป็นครีมทารอบๆดวงตา ยาฉีดรอบดวงตา ยารับประทาน หรือการได้รับสเตียรอยด์เพื่อรักษาโรคทางร่างกายอื่น ๆ ครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าได้รับยากลุ่มสเตียรอยด์เป็นเวลานานครับ นอกจากจะทำให้เป็นต้อกระจกแล้ว ก็อาจจะทำให้เป็นโรคต้อหินได้ด้วยครับ